คลิปใหม่มาแล้ว
โมนาบอกว่าโมนาคุยกับผู้ชาย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมีหลายๆผู้ชายกับเพื่อนกับฉันเป็น121คนเลย
โอเคโอเคโอเคอ่ะคุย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  กินข้าวยัง
เมื่อกี้กับผู้ชายกินแล้ว
คือหูตึงเฉียบพลันเหรอหรือยังไง
เมื่อกี้กับผู้ชายเบบี้กินแล้ว
เออโอเคโอเค หูตึงเหรอหูตึงได้ยินไหมได้ยินไหมเนี่ย
พูดถึงอะไรอ่ะ
โมนาหูตึงหรือเปล่า
ได้ยินแล้ว
เหรอ
ใช่
ทำไมเชิญไปไม่อยากรับเล่นตัวเหรอ
แลกตัว
เล่นตัว
เล่นตัว
ใช่ไม่รับไง
รับเลยรับเลยพี่ไง เล่นตัวอะไรคือเล่นตัว
เล่นตัวคือ จะรับแต่ว่า ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยรับอะไรเงี้ยคือเล่นตัว
ไม่ใช่เลยจริงเพราะฉะนั้นจริงๆไม่มีเวลาเลยเมื่อกี้คุยกันกับ หลายๆคน มันก็ไม่มีเวลาเยอะๆ
อ๋อหลายใจหลายใจเข้าใจเข้าใจได้
เจ้าชู้
ธรรมดา ฮะ
เจ้าชู้
เจ้าชู้
ใช่
เยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยเจ้าชู้
ใช่ ตั้งแต่วันนี้
อืม
เมื่อกี้ก็ดูหนึ่งผู้ชายที่ชอบ แล้วก็อยากคุยกันเยอะ
อ่า
อยาก
อ่าด
อยากลอง
ี
อยากลองดูมีเชียน
ของบอยหรือเปล่า
ไม่มีแล้ว อยากลองดูมีอนาคตหรือเปล่า
บอยเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นคนไทยค่ะ
เป็นคนจีนจ้า
ชื่อเบบี้
งอนบอยเลยเจ้าแต่เจ้าชู้จะมางอนผมอะไรผมกำลังพูดเรื่องจับใบดำใบแดงอยู่ไงผมพูดจบผมก็เชิญมา ผมเชิญมาผมไม่ได้เชิญมารอบเดียวเนี่ยผมเชิญมาสามรอบเลยนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อนาคตอนามอนที่รับพูดอะไรอ่ะ อ่ะ
อ๋อ
อ่ะ
มันเป็นอะไรเนี่ย ไม่ผมช็อต
321
ฝากเข้าใจด้วยนะทุกคน ช่วยผมหน่อยจ้า งอนโวยวายใหญ่
Baby
เอาชนะสักวันดิ ว่ามันเป็นอะไรเนี่ย
อ้า เสียงดังมาก
โอเคโอเค เดี๋ยวจบตานี้เดี๋ยวไปซ่อมก่อนเดี๋ยวเชิญมาใหม่ พังแล้วพังแล้ว บอกแล้วว่าอย่าโวยวายเห็นไหมไม่พังเลยเนี่ยปกติไม่พังนะนี่ ใช้อารมณ์เนี่ย ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ อารยา จ๊ะ โอ้มีนวมว่ะ เราไม่มีนวมหมอ เราไม่มีนมเนาะ คงไม่ชนะ อะไร เมื่อยมือแถวไม่ช็อตเว้ย
น้ำมันที่รักขอบคุณนะ
อ๋อแฟนเหรอนั้นแฟนเหรอ วายเล่นตัวทุกคนดูผมง้อยเล่นอะไรผมทำอะไรผิดอ่ะ พอแล้วครับพอแล้วครับฝั่งนั้นเนี่ยก็จะหนักเกินไปอ่ะ ขอบคุณครับ ฮีถ้าเทพเราอยู่ ถ้าเรามีเทพสักสองสามคนเราชนะแล้วนี่
คุณเยอะไม่ต้องให้
เราตบ Mona เลยนี่
อะไรอ่ะ
ป้าไม่มีอะไรน่ารักน่ารัก
คุณคุยกันกับฉันเหรอ
น่ารักเออ
อืมแฟนกับแฟนของฉันก็น่ารักเหรอ
เออน่ารักเหมาะสมกันมากเหมาะสมกันมาก
เน่ๆเลยแฟนของฉันเน่ๆน่ารักเลย
โอเคเรา
ก็ลอย เอ้ย
เดี๋ยวเราเป็น น้องเป็นเพื่อนก็ได้
ไม่มีเวลามีเครื่องมีน้องเลย
ทำไม
คนที่นั้นมีแฟนแล้วก็ไม่มีเวลาทุกวันคุยกันเลย
ใครไม่มีเวลา
ฉัน
โอเคไม่เป็นไรมีวันไหนมีเวลาค่อยคุยกับเพื่อนเพื่อนบอยได้นะ
อืมไม่ต้องเอาเครื่องเลย เพราะฉะนั้นทำหมดใจทำหมดใจให้แฟนเลย
อ๋อทั้งหมดจะให้แฟน
ใช่จริงๆชอบจริงๆรัก
ให้เพื่อนนิดหน่อยไม่ได้หรอแค่นิดเดียวเองไม่ได้หรอ
ตอนนี้ก็มีพัง พังคุณเครื่องแล้วก็โปก็เยอะไม่ได้เลย
โอเคงั้นเราก็ไปหาแฟนเหมือนกันแล้วเราต้องมีแฟนแล้วแหละ
Congratulations นะ
ฮะ
Congratulations นะ
แปลว่าอะไรทุกคน
Congratulations จริงๆอะไรอ่ะ เวลาแต่งงานต้องเวลาแต่งงานต้องเชิญโมนากับแฟนไปกินข้าวด้วยกันนะ
ไม่ได้เป็นไร โอเคโอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ได้เลย
ได้ได้ได้
ขอบคุณนะน้ำมันที่รัก
<laughs>
ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะวันนี้
อะไร
ไม่มีเวลาแล้วจะคุยกัน
เหรอ
กับที่รักนะวันนี้แค่มาที่นี่อยากมวยไทยคนนิดหน่อย รู้หรือเปล่า
ไม่คิดถึงเหรอวันนี้ไม่คิดถึงเหรอ
รู้หรือเปล่าที่รักของฉัน是ตรงยังไง โมนาหนูนี่รู้สึกพอแล้ว สบายใจ
พออะไร
สบายใจ รักนะน้ำมันที่รัก
เอาไม่รักไม่รักคุณบอยแล้วเหรอ
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่รักบวยเมื่อกี้คือรักเบบี้ แต่ตัวนี้เบบี้ไม่รู้อยู่ตรงไหน
ไม่ ต้อง จริงๆแล้วก็รักจริงๆแล้วก็รักคุณบอยนั่นแหละอันนี้ก็รู้อยู่ลึกๆคืออะไรอ่ะ
เมื่อกี้
รักกันรักกัน
รักกันไม่มีเวลา ไม่มีเวลา
มี
ฮะ
เราอะเราแค่ไม่มีเวลาแต่เธอมีคนอื่นเนี่ย เออ
คุณกัน
งั้นเราเลิกกัน
เลิกเบบี้ดูไหมเขารักฉันนะแต่ฉันไม่อยากรักเขานะ
ขอบคุณพี่อารยาครับ
เบบี้ดูไหม บัตรที่เสร็จ <laughs> ดูไหมอ่ะเบบี้อ่ะ
หึ
ฮะ
กินข้าวยังวันนี้กินข้าวยัง
กินแล้วกับน้ำมันที่รักกินข้าวด้วยกัน
อ๋อ กินอะไรกับแฟนกินอะไรกับแฟนนะ ได้อะไรกิน
กิน <laughs> น้ำต้มเส้นใหญ่
ลืมผัดไทยได้ไงอะฮะ
<laughs> น้ำต้มเส้นใหญ่
ลืมผัดไทยของเราได้ไง
ผัดไทยคือเมื่อกี้ชอบกินตัวนี้ไม่ชอบกินแล้วเหมือนกันผู้ชายเมื่อกี้ชอบตัวนี้ก็ไม่ชอบแล้ว <laughs> ใช่ไหม
โอเคคือไม่ชอบกินผัดไทยแล้ว
ที่รัก ผัดไทยก็ไม่ใช่ชอบทุกตลกเลยตัวนี้ชอบกิน น้ำต้มเส้นใหญ่
น้ำตกเส้นใหญ่
PK 了
ดูครับผมไลฟ์สดผมต้องจับไมค์ไหมนะผมกลัวมันช็อตไง
ใช่ไหม
กลัวแสบหูไง
ใครอ่ะใครชอบกินผัดไทยตลอด คุณก็ต้องเปลี่ยนนะ
อ๋อแฟนเราแฟนเราแฟนเราเอง
แฟนเราเอง
ใช่ใช่ไม่ใช่โมนานะ ไม่ใช่โมนา ไม่ใช่โมนา
ได้เลย ฉันก็ไม่ใช่คนบอย
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรดิ
ฉันก็ไม่วิ่งไล่เลยฮ่าฮ่าฮ่า
หรอหรอหรอ
สบายใจสบายใจชงแก้ว FC
หรอหรอ อืม อย่างว่าแหละนะผัดไทยมันเก่าแล้วมันไม่อร่อยแล้ว
น้ำต้มเส้นใหญ่อร่อย
ผัดไทยก็ที่หนึ่งอยู่ดีแหละ ผัดไทยอร่อยกว่า เราไปกินกับคนอื่นดีกว่าผัดไทยเยอะๆอะไรเงี้ย ใหญ่
ใช่ไหมน้ำมันที่รัก น้ำต้มเส้นใหญ่ อร่อยใช่ไหม ผัดไทยก็ไม่อยากกินเลยคุณก็ไม่อยากชอบเลยเปลี่ยนใจ ใช่ฉีใช่ฉันก็รู้สึกเหมือนกันเห็นด้วย
ๆตึงเพื่อ
ถึงข้าวกินอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ได้เลย แค่น้ำที่นี่
ได้อะไร ได้อะไร
แค่น้ำที่นี่อะไรก็ไม่ทำเลย
คิดถึงกันไหมคิดถึงไหม
ฮะ
คิดถึงไหม
คุณถามฉันเหรอ
ใช่
คุณคิดถึงฉันไหม
ถามฉันถามเธอก่อนนะ
ฉันไม่ตกกล่องนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่คิดถึงก็ไม่เป็นไร
คุณก็ไม่ตอบ คือน้ำมันที่รักตรงไหมผู้ชายปกติอย่างนี้ค่ะ
หลายใจเกินไปใครจะไปตอบ
ใครหลายใจก่อนใครอ่ะ
หลายใจ เจ้าชู้หลายใจ
ตรังที่6วันที่3ป่วยปฏิเสธโมนาเวลา23 นาฬิกา เวลาผู้ชายปฏิเสธ เปลี่ยนใจคือแน่ๆเลย อันนี้ไม่ใช่เจ้าชู้
แต่บอยเชิญกลับมา3 รอบนะมันก็ต้องหายกันสิ
เปลี่ยนใจแล้วก็มาหาฉันมาเพราะฉันเปลี่ยนใจแล้ว ต้องฉันต้องเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจแล้วฉัน ก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อโอเคคือเปลี่ยนใจแล้วไม่คิดถึงกันแล้ว
เออแล้วเด็ก
คิดถึงเพราะว่าคิดถึงคนอื่นแล้วใช่ไหม
แล้วเด็ก ถ้าผู้ชายที่จริงๆรักฉันฉันอาจจะเปลี่ยนใจอีกต่อไป <laughs> ใช่ไหมก็เปลี่ยนใจ แล้วแต่ <laughs> นะว่า <laughs> ก็เลยถ้าฉันรู้สึก ใครจริงๆรักฉันแค่ปฏิเสธหนึ่งครั้งก็รู้สึกไม่เป็นไรแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณเบิร์ดคิดถึงฉันหรือเปล่า
เวลาโมนาปฏิเสธล่ะ
มันไม่เคยปฏิเสธคุณเลย
ปฏิเสธเคย
ไม่ค่อย
โกหกทำไมทุกวันนี้โกหกเก่ง
ในใจของโมนาไม่เคยอยากคุยกันโกหกกับคุณบอย คุณบอยแค่บอกให้โมนาเข้าใจคุณยังคิดถึงโมนาหรือเปล่า
คิดถึงคิดถึง
<laughs> แต่นี่น้ำว่ะ
แพ้ตลอด เอื่อยคร
ดิฉันั
บ <laughs>
ได้ยินเปล่า FC ได้เปล่า
ก็คิดถึงตลอดนั่นแหละคิดถึงตลอด
ถ้าคุณบอยคิดถึงฉันตลก โมนาคิดถึงคุณนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออไม่เป็นไรเราไม่ต้องคิดถึงเราก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
แล้วแต่รู้สึกถ้าวันนี้สบายใจจะคิดถึงถ้าไม่สบายใจจะไม่คิดถึงเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณพี่อารยานะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณอุ้มใจด้วยขอบคุณทุกท่านนะฮะ
คิดถึงฉัน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ได้เลยจื้อกังโอ้
ล้อเล่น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 
ก็ไม่ต้องจื้อกังเลยแค่นี้ก่อน
ก็ล้อเล่นไงล้อเล่น
น้ำมันที่รัก ได้ยินเปล่า คนนี้แค่โลเล่งว่าโมนาโมโห โอเคโมนาไม่โมโหค่ะ
ง้อคนไม่เป็นทุกคนผมไม่ใช่เป็นคนที่ เน้นหรอกผมง้อคนไม่เป็น
ทำไมอ่ะ FC พูด PK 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 พี่
ไปเที่ยวเป็นไงไหนเมื่อวานหรือเมื่อก่อนวะ เมื่อวาน ไปเที่ยวเหรอ
CCTV ฉันเหรอ
กวนตีนเธอเนาะ
ทำไมอ่ะ ทำไมโมนาแค่ไปที่ห้องหนึ่งวันก็รู้อ่ะ
จะไม่รู้เลยมั้ง
อ๋อไม่รู้อ่ะไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่ได้อยากรู้หรอกก็ไลฟ์สดปกตินี่แหละแต่ ยูทของโมนาก็มาบอกไง
ใครอ่ะ ใครบอกให้เข้าใจ
ขอบคุณพี่อารยาครับ
ภรรยา
อารยาภรรยาอะไร
อ๋อ
หูหาเรื่องมากทุกคนดูดิ
CCTV ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไปเที่ยวไหนบอกว่าดื่มเหล้าไม่ได้ทำไมไปเที่ยวดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้
ไปลืมโคโลไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไปดูโชว์ไม่ได้เหรอ
ไม่ดื่มน้ำโค้กไม่ได้ต้องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าไปเที่ยวอ่ะ
ไอ้ตรงตึกก็ไม่รู้ว่าใครโทรมาเลย
ใครโทรมา
ตรงตึก อย่าเอา
ต้องโดนตีนะหนีไปเที่ยวอ่ะต้องโดนตีนะ
ฮะทำไมอ่ะ
เด็กเด็กดื้อต้องโดนตี
คุณไม่อยากมุ่งหน้าไปเที่ยวเหรอ
ไม่ก็หนีเที่ยวไงไม่ทำงานไงก็ต้องโดนตี โดนไม้เรียวรู้จักไหมไม้เรียวในมือสั่นนี่
พูดง่ายๆได้ไหม ดีเลยดีเลย
ตีตูด อ่ะ
<laughs> โอ้ my god น้ำมันที่รักเขาตรงนี้จิบโมนะ
เด็กดื้อต้องโดนตี
ได้เลย
เด็กดีอ่ะ ต้องโดนพี่นะคะ <laughs>
ไม่เข้าใจ
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร บอกคุณบอยจะลงโทษโอ้ย ทุกคนต้องลงโทษนะทุกคนนะ
โอ้ วี
พูดดีๆได้ยัง
คุณพูดดีๆก่อนเลย
ขาก็พูดดีแล้วครับไม่พูดดีตรงไหน
เมื่อกี้ทำไมปฏิเสธ
เมื่อกี้กำลังคุยกับ FC อยู่
ก็เลย FC สำคัญกว่าโมนาเลยโอเคโอเค ได้เลยได้เลย
โมนาก็สำคัญที่สุดแหละเอาง่ายๆเลย ตอนแรกว่าจะ
Sorry FC คุณบอย
ไม่เป็นไร
ที่สุดนะ
FC เราใจกว้างไม่มีน้อยใจ
ใจกว้างได้เลยได้
เขารู้อยู่แล้วว่าเรารักเขาเพียงใด แต่ตอนนี้ก็ต้องเข้าใจ อะไรเนี่ย
คนที่สำคัญที่สุดนะ คนนี้
<laughs> โอเค
ไอ้ FC คุณบอย น้ำมันที่รัก คนที่สำคัญที่สุดนะ
เล่นเองซะด้วย
Tell the world ได้เลย ตัวนี้สบายใจแล้ว คุณนิมนต์ได้เดี๋ยวเจอกันกับคุณ
โอเคได้เลยเล่นเองพูดเองเล่นเองจบเองงอนเองหายเองแจ๋ว
ได้เลย ตัวนี้สบายใจแล้วถ้าพูดอีกต่อไปมันจะโมโหอีกนะ
ยอด โอเคโมโหเดี๋ยวง้อใหม่ก็ได้นะ
ฮะ
โมโหเดี๋ยวง้อใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ง้อใหม่คืออะไรคือง้อใหม่อ่ะ
เอาก็ทำให้โมนากดอีกแก
กดดีแกรักฉันเหรอ
เออ เออนั่นแหละ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนี่
รักฉัน ได้เลยวันนี้วิดีโอต้องดัก คิดถึงสำคัญที่สุดรักฉันแค่นี้ก่อนนะคุณเองไม่ต้องดัก โอเคแค่นี้ก่อน
มีการบอกคนดูด้วยบอก FC ด้วยว่าตัดแค่ตรงนี้ตรงนี้ลงเอานะ
ใช่ดูนี้รับแล้วก็คิดถึงสำคัญที่สุด
เอาแล้วแฟนคนใหม่ล่ะแฟนคนใหม่อยู่ไหนละ
ตัวนี้ไม่อยากคุยกันเกี่ยวกับอันนี้เลย คุณก็รักฉันเนี่ยโมนาไม่อยากทำให้คุณเสียใจโมนาจะไปทำสิ่งที่ดีพรุ่งนี้จะเจอกันกับคุณ
อยากฟังแค่นี้ใช่ไหม
แค่อยากเจอกันกับคุณบอย คุณปฏิเสธฉันฉันเสียใจมากค่ะไม่เคยปฏิเสธฉันครั้งที่หนึ่งปฏิเสธฉันเลย
ไม่ได้ตั้งใจปฏิเสธกำลังคิดคุยอยู่กำลังโม้อยู่ก็เลยมันใกล้จะจบแล้วมันขาดตอนไม่ได้ก็ปฏิเสธไปก่อน
ได้เลย
ไม่ได้ปฏิเสธด้วยซ้ำไม่ได้ปฏิเสธนะ อ่า แค่ไม่ได้รับเฉยๆเออ
ได้เลย
จะลงตอนไหน
แค่ไลฟ์1 ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ โอเคลงแล้วลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปหา
<laughs> อันนี้นะ
โอเค bye bye
เจอกันใหม่นะฟังดี
เจอกันใหม่ครับ
ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของ เธอได้
<laughs> ผู้ชายเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ บอยขี้โม้ใช่ไหมฉันก็ขี้โม้ค่ะ <laughs> ที่หลังต้องตัดวิดีโอแต่เขารักฉัน ฉันสำคัญที่สุดโอเคแค่นี้ก่อนเลยฉันในใจของเขาเปลี่ยนใจหมดเปลี่ยนใจหมดผู้ชายเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ sister อยู่ใกล้ๆตลอดไป ว้าว ผู้ชายเหมือนกับมอเตอร์ไซค์ sister อยู่ใกล้ๆตลอดไป จำได้ป่ะ my sister my sister ทำมันจำได้ป่ะ โอ้ อยู่ใกล้ๆตาลงไป Oh my god so smart ปรบมือให้โมนา ปลายหยกดีมากปลายหยกดีมากเอ้ยใช่ไหม ผู้ชายมังกรมอเตอร์ไซค์ sister อยู่ใกล้ๆตาลงไป เพราะฉะนั้นจริงๆในห้องนี้อ่ะฉันมี sister เยอะกว่าผู้ชายจริงๆเลย ดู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  เคจีก็มาไหลทำไมเคจีมาไหลอ่ะ คนจริงๆเลยประโยคนี้แต่เก่งมากใช่ไหม หนึ่งเอ็มหนึ่งเพลงหรอ ได้เลย ได้เลย จริงเหรอจริงก็ไม่ฉันก็เลยฉันก็ กับจริงนานนานนานๆแล้วPK หนึ่งครั้ง ฉันคิดว่า ถ้าไม่เล่นเยอะๆอาจจะ energy ไม่หมดกลับมา KJ Live 12โอ้ตรงเที่ยงเหรอ อังเพียงองเพียงวัฒนบาตายา จะรักไม่รักบอกมา ดูดูดูฮันนา
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปเนื้อหาสาระบันเทิงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ